6 สิ่งที่ควรปล่อยเพื่อความสุขในชีวิต 1. ค่ะ ปล่อยให้คนอื่นคิดในแบบที่เขาอยากจะคิด อะไรที่เป็นของคนอื่น มันเท่ากับว่าอยู่เหนือการควบคุมของเรา เราควบคุมความคิดของคนอื่นที่มีต่อเราไม่ได้หรอกค่ะ ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา เพราะไม่มีใครรู้จักตัวเราดีเท่ากับเรารู้จักตัวเอง บางทีค่ะ สิ่งที่คนอื่นคิด สิ่งที่คนอื่นทำ หรือสิ่งที่คนอื่นพูดเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกนะคะว่าตัวเราเป็นยังไง แต่มันจะสะท้อนว่าคนคนนั้นนิสัยเป็นยังไง 2. ค่ะ ปล่อยคนที่ไม่จริงออกไปจากชีวิต แม้เราจะเจอผู้คนมากมายวนเวียนเข้ามา แต่เวลาจะเป็นเครื่องช่วยคำนวณและประมวลผลว่าคนไหนจริงใจแท้หรือคนไหนจริงใจเทียม 3. ค่ะ ปล่อยผ่านความสมบูรณ์แบบ โลกนี้นะคะ มันไม่มีใครหรือว่าอะไรสมบูรณ์แบบเลิศเลอ perfect ไปซะทุกอย่าง ภาพความสวยงามของชีวิตคนอื่นที่เราเห็น อาจเป็นเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาเลือกสรรมาโชว์ให้เราเห็นก็ได้ ชีวิตเราอะค่ะทำอะไรแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะค่ะ และไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรือ perfect ไปซะทุกมิติก็มีความสุขได้เหมือนกันค่ะ 4. ค่ะ ปล่อยความคิดที่ชะลอความสำเร็จทิ้งไป แม้ว่าเราจะวาดฝันมาสวยงามหรือวางแผนมาอย่างดีแค่ไหน หากเจอกับดักที่ชื่อว่า ไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน ยังก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ ก็เป็นอันสะดุดทุกรายค่ะ จำไว้เลยว่ายิ่งเราพูดคำเหล่านี้บ่อยแค่ไหน มันยิ่งชะลอความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราไปมากเท่านั้น เริ่มตอนนี้ทำวันนี้เลยค่ะ ทุกอย่างย่อมมีก้าวแรกเสมอ แม้ว่าจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆในแต่ละวัน ก็ยังดีกว่ายืนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน 5 ค่ะ ปล่อยอดีตให้เป็นอดีต อดีตนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไปแล้ว และไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก สิ่งที่เราทำได้ก็คือเลือกเก็บมันไว้ให้ถูกที่ อะไรดีๆก็เก็บไว้เป็นความสุข อะไรไม่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียน เพราะอดีตเนี่ยไม่ควรจะมาเป็นสิ่งที่รบกวนเวลาของความสุขในปัจจุบันนะคะ 6 ค่ะ ปล่อยวางไฟในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นไฟรัก ไฟแค้น หรือไฟอิจฉา ไฟที่ทำให้เราร้อนรนและทุกข์ใจอยู่เสมอ จำไว้เลยว่าไฟเหล่านี้เนี่ยมันทำร้ายตัวคุณมากกว่าทำร้ายคนที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ซะอีก เพราะฉะนั้นนะคะ ดับมันลงซะเถอะค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ